ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งขอขอบคุณทุกๆท่าน
พอมาถึงช่วงของการสอบโรงเรียนพลตำรวจเนี่ยท่านผู้ชมมักจะได้ยินข่าวคราวของการทุจริตการหลอกลวงผู้สมัครสอบกันทุกๆปี ก็เลยสงสัยใช่ไหมครับว่าขั้นตอนของการสอบเป็นอย่างไร และช่องทางการทุจริตมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเองผมจึงส่งทีมงานท้าพิสูจน์ไปเกาะติดสถานการณ์การสอบของโรงเรียนพลตำรวจ เพื่อจะค้นหาคำตอบโดยเฉพาะครับ
เราจะเริ่มการค้นหาคำตอบกันที่นี่ กองบัญชาการศึกษากรมตำรวจ ซึ่งถูกจัดเป็นสถานที่ออกข้อสอบคัดเลือกนักเรียนพลตำรวจในปีนี้ การเตรียมการเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เพื่อเปลี่ยนโฉมหน้าของกองบัญชาการศึกษาให้เป็นสถานที่ออกข้อสอบอย่างแท้จริง ทุกสิ่งทุกอย่างอันจะเป็นช่องทางของการทุจริตถูกป้องกันอย่างสิ้นเชิง กระจกทุกบานที่มีถูกปิดด้วยกระดาษอย่างมิดชิดเพื่อป้องกันการส่งสัญญาณจากภายในสู่ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นภายในห้องออกข้อสอบหรือภายในตัวอาคาร ตลอดจนระบบการติดต่อสื่อสารทั้งหมดถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงในเย็นวันนั้น และเมื่อถึงเช้าของ สามสิบ พฤศจิกายน อันเป็นวันออกข้อสอบ ทีมงานท้าพิสูจน์เดินทางไปเฝ้าสังเกตการณ์ตั้งแต่ หกนาฬิกา พบว่ามีการวางกำลังตำรวจหน่วยรักษาความปลอดภัยบางส่วนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในการวางกำลังรักษาความปลอดภัยตลอดจนการควบคุมการออกข้อสอบในครั้งนี้ จัดแบ่งกันควบคุมถึง สาม ชั้น เริ่มตั้งแต่บริเวณรั้วของกองบัญชาการศึกษาเป็นชั้นที่หนึ่ง บริเวณรอบตัวกองอาคารชั้นที่สอง และตามจุดต่างๆในอาคารเป็นชั้นที่สาม เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อาจารย์ผู้ออกข้อสอบจากสถาบันการศึกษาต่างๆที่ได้รับการคัดเลือกเอาไว้แล้ว ทยอยกันเดินทางมาถึง โดยอาจารย์แต่ละท่านจะได้รับการคัดเลือกโดยวิธีการสุ่ม ซึ่งจะไม่มีการเจาะจงบุคคลอย่างใด และอาจารย์ทุกท่านจะมีเวลาเตรียมตัวสำหรับการออกข้อสอบเพียงสองวันเท่านั้น ก่อนที่จะเดินทางมาออกข้อสอบ ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการเก็งข้อสอบนั่นเอง เมื่อเดินทางมาถึงอาจารย์ทุกท่านต้องเซ็นชื่อ พร้อมแสดงหลักฐานการเป็นอาจารย์จริงๆ ก่อนที่จะเข้ามาสู่การตรวจค้นของจากหน่วยรักษาความปลอดภัยภายในอาคาร ทั้งนี้เพื่อป้องกันการแอบนำวิทยุสื่อสารหรืออุปกรณ์ที่จะใช้ในการทุจริตติดตัวเข้ามาด้วย สำหรับทีมงานท้าพิสูจน์ที่จะเข้าไปสังเกตการณ์ก็ต้องผ่านการตรวจค้นอย่างละเอียดเช่นเดียวกัน แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีประตูทางเข้าประตูเดียวของกองบัญชาการการศึกษาก็ได้ถูกปิดลงพร้อมกับอิสรภาพของทุกคนภายในอาคารก็ถูกปิดกั้นด้วย ตลอดเวลาอีก สามสิบสอง ชั่วโมงข้างหน้า ไม่มีผู้ใดมีสิทธิ์ออกจากประตูนี้ไปจนกว่าจะถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่หนึ่งธันวาคม ซึ่งหมายถึงการเสร็จสิ้นการสอบคัดเลือกนักเรียนพลตำรวจทั่วประเทศนั่นเอง ไม่เพียงแต่จะถูกจำกัดบริเวณเท่านั้นสิ่งที่ทีมงานและอาจารย์หลายท่านเริ่มรู้สึกนั่นก็คือความอึดอัดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับการออกข้อสอบในครั้งนี้จะถูกปิดด้วยกระดาษที่มีข้อความว่าห้ามผ่านพร้อมลายเซ็นกำกับเอาไว้ติดอยู่ทั่วอาคารไปหมด สิบนาฬิกาสามสิบนาที ภายในห้องออกข้อสอบได้มีการจับฉลากโดยคณะกรรมการหัวหน้าชุดวิชาห้าท่านเพื่อควบคุมการออกข้อสอบทั้งหมดห้าวิชาคือกฎหมายสังคมศึกษาภาษาไทยคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ ในแต่ละโต๊ะจะมีตำราสำหรับออกข้อสอบและอุปกรณ์เครื่องเขียนเตรียมไว้อย่างครบครัน เพื่อไม่ให้อาจารย์ต้องนำเครื่องเขียนหรือเอกสารต่างๆเข้ามาเองในห้องสอบ
รปภนะฮะเราจะใช้กำลังจากตำรวจนครบาล ตำรวจชายแดนและนักเรียนในร้อยตำรวจ อยู่ควบคู่กันทั้งสามเหล่า สามเหล่าอยู่ ใครเข้ามาในตึกที่เราออกข้อสอบ เราจะต้อง กักตัวไว้ออกไม่ได้ มีนายตำรวจคนหนึ่งคุณแม่ผ่าท้อง ขออนุญาตออกเราก็อนุญาตได้เพียงอย่างเดียวว่า ให้ไปโทรศัพท์ถามถึงอาการคุณแม่และสั่งให้พี่น้องคนอื่นไปดูแลแทน โดยการพูดจาทุกระยะ จะต้องมีนายตำรวจรับฟังอยู่ด้วยและโทรศัพท์ภายในอาคารนี้เราตัดออกทั้งหมด หน้าต่างประตูที่เป็นกระจก เราเอากระดาษมาปิด สาเหตุที่ปิดนี่เรากลัวจะมีการส่งสัญญาณเมื่อ เราจะป้องกันกันแล้วเราจะต้องทำทุกกระบวนการให้ครบถ้วน
ตามกำหนดการนั้นการออกข้อสอบจะต้องทำให้เสร็จสิ้นเพื่อส่งไปพิมพ์ที่โรงพิมพ์คุรุสภาในเวลาบ่ายสามโมงโดยจะทำเป็นสองชุดชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบข้อ ซึ่งจะมีการเรียงข้อให้แตกต่างกัน เพื่อป้องกันการชำเลืองดูกันขณะสอบ หลังจากการพักผ่อนทานอาหารแล้วอาจารย์ทุกท่านก็จะเข้าประจำที่ทำหน้าที่ออกข้อสอบต่อ ซึ่งบรรยากาศขณะนี้เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเหลือเกิน โดยเฉพาะเมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงบ่ายสามโมงข้อสอบยังไม่มีวี่แววว่าจะเสร็จสิ้นแต่อย่างใด ในขณะที่ภายในห้องออกข้อสอบเต็มไปด้วยความเครียดเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งทีมงานท้าพิสูจน์อีกชุดหนึ่งที่เฝ้าสังเกตการอยู่ภายนอกอาคาร ก็อยู่ในสภาวะกระวนกระวายไม่แพ้กันนัก เนื่องจากว่าไม่สามารถทราบได้เลยว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นภายในตึก การออกข้อสอบยังคงดำเนินต่อไปภายใต้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยการใช้ความคิดภายในห้องที่ไม่มีแม้แต่เส้นแสงจะสาดส่องเข้าไปได้ เวลานั้นล่วงเลยมาจนกระทั่งสี่โมงเย็น ข้อสอบต่างๆทยอยทยอยมาถึงหัวหน้าชุดวิชา ซึ่งข้อสอบที่ส่งมานี้จะถูกคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำไปเป็นข้อสอบที่จะใช้ในวันรุ่งขึ้น ห้าโมงเย็นโดยประมาณการออกข้อสอบก็เสร็จสิ้นลงคงเหลือเพียงการพิมพ์ข้อสอบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อจัดทำต้นฉบับส่งโรงพิมพ์เท่านั้น ทีมงานท้าพิสูจน์และเจ้าหน้าที่ที่จะนำข้อสอบส่งพิมพ์ยังคงเฝ้าคอยอยู่ภายนอกจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ข้อสอบสำหรับสอบคัดเลือกนักเรียนพลตำรวจปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่จะสอบในวันพรุ่งนี้ก็เสร็จสิ้นลง ข้อสอบต้นฉบับถูกบรรจุในกระเป๋าเอกสารอย่างแน่นหนาพร้อมปิดเอกสารทับอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันการถูกเปิดก่อนถึงโรงพิมพ์ เมื่อทุกอย่างพร้อมข้อสอบต้นฉบับจึงถูกนำไปมอบให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบข้อสอบสู่โรงพิมพ์ซึ่งคอยอยู่ภายนอกอาคารทันที การรับมอบเอกสารเป็นไปอย่างรีบเร่งเพื่อนำสู่โรงพิมพ์และทีมงานท้าพิสูจน์ก็คงต้องติดตามไปทุกขั้นตอนเหมือนกัน เพื่อหาคำตอบของการทุจริตว่าจะเกิดขึ้นที่ใดและเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในวันสอบตำรวจ เดี๋ยวเราจะไปค้นกันต่อ เมื่อข้อสอบต้นฉบับถูกนำส่งโรงพิมพ์แล้วห้องออกข้อสอบก็จะถูกปิดตายเพื่อกันข้อมูลรั่วไหลโดยจะมีหน่วยรักษาความปลอดภัยคอยเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ส่วนผู้ที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องก็พักผ่อนตามอัธยาศัย ที่โรงพิมพ์คุรุสภาเมื่อข้อสอบเดินทางมาถึงก็เร่งดำเนินการพิมพ์ตลอดเวลา โดยมีกำลังของตำรวจคอยเฝ้าดูแลอยู่ภายนอก จนกระทั่งเวลาประมาณตีห้าสามสิบนาทีข้อสอบจึงได้รับการจัดพิมพ์เรียบร้อยพร้อมที่จะส่งไปตามสนามสอบทั่วประเทศ ซึ่งการจัดส่ง มีทั้งทางเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์และทางรถยนต์โดยประธานการสอบของแต่ละสนามสอบจะต้องเป็นผู้มารับด้วยตนเอง ข้อสอบที่เตรียมไว้ในแต่ละสนามสอบจะจัดแบ่งเป็นสองชุด คือชุดของข้อสอบที่ครบตามจำนวนเด็กนักเรียนที่สมัครสอบในแต่ละสนามและชุดสำรองสำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉิน หีบข้อสอบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นข้อสอบของสนามสอบโรงเรียนนหรือโรงเรียนตำรวจนครบาลซึ่งผู้สอบเป็นนักเรียนพลตำรวจในเขตของโรงเรียนนจะต้องไปทำการสอบที่สนามสอบมหาวิทยาลัยรามคำแหง หีบเหล่านี้จะถูกปิดอย่างแน่นหนา ตั้งอยู่ในโรงพิมพ์พร้อมที่จะเปิดอีกครั้งเมื่อถึงเวลาใกล้สอบเท่านั้น เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีหีบข้อสอบของโรงเรียนนอก็มุ่งสู่สนามสอบทันที
ข้อสอบเราพิมพ์ต่อหน้าอาจารย์ พิมพ์แยก เป็นสองชุดชุดหนึ่งสีแดงชุดหนึ่งสีน้ำเงิน จากนั้น เราก็มีขบวนคุ้มกันไปเข้าที่โรงพิมพ์ของคุรุสภา ที่คุรุสภาเราวางกำลังเช่นเดียวกับที่นี่ทั้งหมด เพลทที่ใช้ในการพิมพ์ฟิล์มที่ถ่ายทำเพลท เราจะเก็บรักษาไว้หมด กระดาษทุกแผ่นเราเอาเครื่องทำลายไปตั้ง เพราะฉะนั้นไอ้ระบบการช่วยเหลือเนี่ยนะฮะมันทำกันไม่ได้ เราวางเป็นระบบไว้หมด ครูจากทุกมหาวิทยาลัยออกข้อสอบ พิมพ์คุรุสภาพิมพ์ตรวจข้อสอบมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เมื่อข้อสอบเดินทางมาถึงสนามสอบซึ่งมีการจัดเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วนั้นปรากฏว่านักเรียนตลอดจนบุคคลที่สมัครสอบจำนวนมากมาเตรียมตัวรออยู่ก่อนแล้ว ในขณะเดียวกันกับที่กองบัญชาการศึกษาที่ทำหน้าที่ออกข้อสอบไปเมื่อวันวานทุกคนต่างตกอยู่ในสภาพเช่นเดียวกันคือ รอเวลาสี่โมงเย็นมาถึงเพื่อที่จะกลับไปสู่อิสรภาพอีกครั้ง ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น
รู้สึกว่าทาง กองบัญชาการศึกษานี่เตรียมเตรียมทุกอย่างไว้ให้เราพร้อมไม่ว่าเป็นอาหารหรือหนังสือหรือเครื่องมือในการออกกำลังกายทำให้เราไม่อึดอัดนะคะ
ค่อนข้างจะ เข้มงวดนะคะ ดูจาก จากที่ตัวเองเข้ามาอยู่เนี่ยรู้สึกว่าการ การป้องกันการรั่วไหลหรือของข้อทดสอบอะไรอย่างนี้นะคะค่อนข้างมากทีเดียวค่ะจนมองแล้วดูเหมือนว่าตัวผู้มาออกข้อทดสอบนี้นะคะเหมือนถูกกักกัน
เมื่อใกล้ถึงเวลาสอบผู้คนก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ
อันนี้ตามที่แล้วมานี่ก็ คิดว่าไม่มีนะครับ เพราะกรรมการก็เยอะแยะนะฮะ
คิดว่าถ้ามีการทุจริตจะเกิดขึ้นในช่วงใดครับ
ก็คง เป็นในช่วงที่ตรวจข้อสอบมันก่อนครับ
อาจจะมีนะฮะ คิดว่ามีในช่วงไหนฮะถ้ามีการทุจริตเกิดขึ้น ผมคงไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ไม่มีครับ
เพราะว่าอะไร
สอบด้วยตัวเองครับ
อ่าไม่ทราบอ่าเชื่อในกระบวนการต้มตุ๋นไหมที่ว่าจะ
ไม่เชื่อครับ
เมื่อสังเกตการที่สนามสอบโรงเรียนนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีมงานท้าพิสูจน์มุ่งหน้าด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปหาคำตอบกันต่อที่สนามสอบโรงเรียนตำรวจภูธรสองจังหวัดชลบุรี ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางไม่นานเท่าใดนักก็ถึงที่ สิ่งแรกที่พบก็คือระบบการรักษาความปลอดภัยที่มีอยู่ทั่วบริเวณสนามสอบรวมทั้งผู้สมัครสอบจำนวนหนึ่งที่เตรียมตัวมารอเข้าห้องสอบ เมื่อใกล้เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นเวลาเริ่มสอบพร้อมกันทั่วประเทศ หีบข้อสอบถูกเปิดออกเพื่อแจกจ่ายไปตามห้องสอบ ซึ่งแต่ละสนามสอบจะมีผู้สนใจสมัครสอบเป็นจำนวนมากและในการสอบคัดเลือกนักเรียนพลตำรวจครั้งนี้ มีผู้สมัครสอบทั้งสิ้น สี่ หมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คน และในจำนวน สี่หมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คนนี้ จะมีอยู่เพียง เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คนเท่านั้น ที่จะมีสิทธิ์เป็นนักเรียนพลตำรวจ ในทุกขั้นตอนของการรับหรือจ่ายข้อสอบเป็นไปด้วยความละเอียดรอบคอบอย่างยิ่ง ซึ่งตามที่ทางทีมงานท้าพิสูจน์ได้เฝ้าสังเกตติดตามอยู่ตลอดเวลานั้นยังไม่พบวี่แววหรือช่องทางการทุจริตในขั้นตอนนี้แต่อย่างใด ที่กองบัญชาการศึกษา ขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนสบายอารมณ์อยู่นั้น เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น โดยทางโรงเรียนนอได้เดินทางมาแจ้งว่าเกิดการทุจริตในการสอบขึ้นที่สนามสอบจังหวัดนครสวรรค์ ทีมงานท้าพิสูจน์เฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาที่กองบัญชาการศึกษาจึงได้ร่วมเดินทางมุ่งสู่นครสวรรค์ทันที ด้วยเวลาเพียงชั่วโมงเศษเราก็ถึงที่หมาย
เมื่อสักชั่วโมงกว่าๆนี้เราได้รับรายงานจากพลตำรวจตรีโกศลรัตนาวรี ซึ่งเป็นประธานคุมสอบที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ว่ามีผู้ไปแจ้งว่ามีคนจากชัยภูมิสองคน เปลี่ยนตัวเข้ามาสอบในที่นี้ เวลานี้เราได้เดินทางมาที่นี่และตรวจพบแล้วหนึ่งคน แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวหรือไม่ต้องรอให้เขาสอบเสร็จก่อน เราถึงจะทราบ
แต่ตอนนี้ก็ยังยังไม่ไม่ทราบผลแน่ชัด
ตอนนี้ต้องรอให้เด็กสอบเสร็จ
หลังการตรวจสอบปรากฏว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนที่จะทำการเปลี่ยนตัวสอบนั้นไม่มาเข้าสอบ และเมื่อได้รับการยืนยันอย่างแน่นอนแล้ว จึงเดินทางกลับกองบัญชาการศึกษาทันที สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณทีมงานและท่านผู้บัญชาการศึกษาก็เดินทางมาถึงพร้อมกับการเผาทำลายเอกสารต่างๆของการสอบทั้งหมด
ฝากถึงตัวเด็กนักเรียนผู้ปกครองของเด็ก ว่าอย่าได้ไปเชื่อมั่นต่อการหลอกลวง มาตรการที่เราวางวางไว้นี่ผมถือว่าเป็นมาตรการที่ผมใช้เวลาที่ผมป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธเนี่ยนะครับ ผมได้คิดมาตรการต่างๆว่ารอบคอบที่สุด
เวลาที่ทุกคนเฝ้ารอมาถึง ประตูกองบัญชาการศึกษาถูกเปิดออกหลังจากที่อยู่ภายในกว่า สามสิบสอง ชั่วโมง ทุกคนมีใบหน้ายิ้มแย้มสดชื่นเช่นเดียวกับทีมงานท้าพิสูจน์ที่ร่วมกันค้นหาคำตอบในวันสอบตำรวจครั้งนี้ แม้ว่าจะไม่พบการทุจริตใดๆก็ตาม